สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟสุรินทร์นะคะ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา สามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ การเดินทางก่อนวันหยุดนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ อยู่สถานีรถไฟนะคะ รออยู่ <coughs> รอรถไฟรถขบวนท้องถิ่น ก็คนก็ เป็นขบวนท้องถิ่นนะคะสี่สองหกนะคะ ก็จะ คนก็จะเยอะประมาณนี้นะคะเพื่อน นะคะ เอามาให้ชมบรรยากาศสถานีรถไฟนะคะเพื่อน ก่อนวันหยุดเทศกาลขึ้นปีใหม่นะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นหยุด สามสิบ สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่ง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ดูบรรยากาศสถานีรถไฟสุรินทร์นะคะ ก็ก็รอรถกันอยู่ อันนี้เป็นรถไฟท้องถิ่นนะคะเพื่อน บรรยากาศรถนะคะเพื่อนๆก็อยู่สถานีนะคะ วันหยุด ก็คงจะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านกันนะคะ วันหยุดกัน น้องครับ อันนี้จะไปที่ไหนอุบลหรือโคราชครับ ไปไหนนี่คะไปโคราชหรืออุบล จะไปอุบลหรือโคราช คันคันที่จะมาเนี่ย อ๋อ คันนี้ก็จะเป็นเที่ยว จากอุบลไปนครราชสีมานะคะเพื่อนยังมาไม่ถึงนะคะ อันตอนแรกแอดอาจจะสื่อสารให้กับ เอฟ ซี ผิดนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเที่ยว รถไฟท้องถิ่นอุบลราชธานีนครราชสีมานะคะเพื่อน ก็จะจอดอยู่ที่สถานีสุรินทร์ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ เดี๋ยวเราดูเวลาก่อนนะคะเพื่อน เอฟ ซี สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะคะเพื่อนก็ ไม่รู้ว่ารถ ล่าช้าหรือเปล่านะคะ ก็จะมาประมาณนี้นะคะเพื่อน สิบห้านาฬิกา ถ้าจะไปรอขบวนรถทุกวันก็ต้องมารอประมาณ สิบห้านาฬิกา ก็ออกมาเลยนะคะเพื่อนก็มาตีตั๋วรอรถได้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นรถท้องถิ่น ยังมาไม่ถึงนะคะ ที่บรรยากาศก็สถานีก็จะประมาณนี้นะคะคนเยอะนะคะเพื่อนๆก็คงจะรอกลับบ้านกันนะคะ ได้ยินเสียงมาแล้วนะเพื่อน เอฟ ซี เรามาให้ชมบรรยากาศการเดินทาง ก่อนวันหยุดนะคะที่สถานีรถไฟสุรินทร์นะคะ ไม่อยากรบกวนผู้ที่จะเดินทางเราก็เลยไม่ อยากให้เห็นส่วนหนึ่ง เห็นแค่ ทางก็พอนะคะเพื่อน
อยู่ที่ขอบชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
มาแล้วนะ ก็ ก่อนจะเดินทาง ด้วย รถยนต์หรือรถไฟก็ ศึกษาเวลาให้เรียบร้อยนะคะเพื่อน เอฟ ซี มาแล้วนะคะก็ นี่ก็จะเป็นขบวน สี่สองหก จะเป็นรถไฟท้องถิ่นนะเพื่อน
ที่ปรากฏว่า ที่สถานีสุรินทร์ ที่สถานีสุรินทร์จากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของ สัมภาระที่คุณวางให้ถูกต้อง
ก็จะเป็นขบวนรถไฟ
ครับ จะเป็นการเวลาที่
มาจาก อุบลราชธานีนะคะ ขบวนที่สี่
ขอโปรดตามสถานี
นครราชสีมานะคะเพื่อน
โดยใช้ความที่เรียบร้อยทำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปครับ
นี่ดูบรรยากาศรถนะคะ และการเดินทางในวันนี้นะเพื่อนที่ นี่เราอยู่ที่หัวขบวนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศท้ายขบวนนะเพื่อนที่ ไม่รู้การรถไฟจะว่ายังไงหรือเปล่าเราไม่รู้นะเพื่อน เช็คสาย การเดินทางให้เรียบร้อยนะคะในหน้าเทศกาลนะคะเพื่อนที่ เดินทางด้วยรถไฟ จะปลอดภัยที่สุดนะ ในวาระดีๆขึ้นปีใหม่นะคะเพื่อนก็ขออวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสมความ ปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง เฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนกันนะคะ ขอให้โชคดี ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก กันทั่วหน้านะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้ของ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็อย่าลืม
สถานี
ใครที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe
สถานีสุรินทร์ประชาชนสถานีสุรินทร์
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ออกแล้วจากสุรินทร์แล้วนะคะเพื่อน สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอ จบลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ